ต่าทำอะไร เต่าชนกัน เจเจห้ามเอานิ้วไปนะ เต่ากัดนิ้วเลยนะ ถามซิเต่าทำอะไรอยู่จ๊ะ อย่าไปจับนะลูก จับไม่ได้
เต่าสองตัวเลย
รอ
เต่าสองตัวเลย
อย่าเอามือไปจับสิคะ นู่นตรงนี้ก็มีกระต่ายเหมือนกัน เห็นกระต่ายยัง ฮะ นี่นี่มาดูทางนี้ มาดูทางนี้ เห็นยัง อย่าจับนะลูก อย่าจับนะ ไม่จับนะลูกนะ เต่าทำอะไรอยู่ กระต่ายนอนหลับอยู่ข้างในกรงไง ดินเห็นไหม อ่ะ bye bye ซะ มาดูซิทางนี้มีไหม เดินมา เดินมา มันเดินมาแล้ว เฮ้ย เต่าทำอะไรน้อง เต่าคุยกับน้องเหรอ อ่ะ เต่าเดินมาแล้วลูก มา ไม่ได้ เต่ามันเดินได้ ทำไมเต่ามันเดินได้ อุ้ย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  มันจะกัดลูกเหรอ
มันก็กัดน้องนินวิ่งหนีไปเลย
ตัวไหนเต่าดาริน
นี่ เต่าน้องเนี่ย
ฮะ
เต่าน้องเนี่ยนี่
อย่าเอามือไปใกล้เลยนะ มันหิวเลยนะ นี่ไง มันเดินไปเดินมา เต่ามันตัวต้วมเตี้ยม มันเดินตามเตี่ยร้อนแล้ว ไปดาริน bye bye เต่าซะลูก
บ๊ายบาย